นี่จะมาลงแรงกันนะ จะลงไหนดี เมืองหินแล้วกัน อืม รอก่อน
I will ensure the Yagami name lives on.
เมืองหิน ไม่ใช่เมืองหิน กำลังลงไป ลง อย่างแรกต้องเก็บของก่อน ไป ปืนดี ไปตู้ก่อนแล้วกัน ดูว่ามีของอะไรบ้าง เอาแค่นี้ก่อน เจอคนเจอคน ยิงหัว ดูสิมีของอะไรบ้าง ดูมีของดี ดีอยู่ อยากเจอคนจัง ตอนนี้ใส่เกาะเกาะสอง ซื้อของกันดีกว่า อยากได้ เปิดล่าแล้ว อย่าหนี อย่าแอบหนีนะ อย่าหนี ดูกันว่าจะหนีไหม
Double kill.